พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่องที่เจ็ดสิบหก พรหมทัตตชาดก ผู้ขอกับผู้ถูกขอ พระฤาษีองค์หนึ่งเดินทางจากป่าหิมพานต์ไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พระเจ้าปัญจลราช แห่งอุตรปัญจาลนครกบิลรัฐ ทรงนิมนต์ให้ไปพักอยู่ในพระราชอุทยาน เมื่อสิ้นฤดูฝน พระฤาษีจะกลับไปยังป่าหิมพานต์จึงคิดจะทูลขอรองเท้าหนึ่งคู่กับร่มหนึ่งคันกับพระราชา รุ่งเช้าพระราชาเสด็จมายังอุทยาน พระฤาษีจะทูลขอกลับเกรงใจ คิดว่าของที่ผู้ขอแล้วไม่ได้ เชื่อว่าจะเสียใจ ส่วนผู้ที่ถูกขอไม่มีให้ก็เชื่อว่าจะเสียใจเช่นกัน จึงกราบทูลพระราชาว่า พรุ่งนี้อาตมภาพจึงจะขอ รุ่งขึ้นพระราชาเสด็จมา ฤาษีก็ไม่กล้าขอ จนเวลาล่วงเลยมาถึงสิบสองปี พระราชาจึงตรัสถามว่า สิ่งที่พระคุณเจ้าจะขอ จงบอกเรามาเถิด อย่าเกรงใจเราเลย เราให้ท่านได้ทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตาม ฤาษีจึงทูลว่า ขอถวายพระพร สิ่งที่อาตมาภาพจะขอคือรองเท้าหนึ่งคู่กับร่มหนึ่งคัน กษัตริย์จึงตรัสว่า พระคุณเจ้า แค่รองเท้าหนึ่งคู่กับร่มหนึ่งคันนี่นะ ที่ท่านไม่กล้าขอเราถึงสิบสองปี พระฤาษีทูลตอบว่า ใช่ มหาบพิตร สองสิ่งนี้ที่อาตมาภาพไม่กล้าขอ เพราะเหตุใดเล่าพระคุณเจ้า อาตมาภาพคิดว่าคนขอเชื่อว่าจะเสียใจ เมื่อคนถูกขอบอกว่าไม่มี ก็เชื่อว่าเสียใจเหมือนกัน อาตมาภาพไม่อยากให้ใครเป็นเช่นนั้น ผลลัพธ์ของการขอก็ย่อมมีได้กับไม่ได้สองอย่างนี่แหละ บัณฑิตกล่าวไว้ว่า ผู้ให้กับผู้ขอ เมื่อถูกปฏิเสธก็ย่อมเสียใจเช่นกัน พระราชาทรงเลื่อมใสพระฤาษีมากยิ่งขึ้น จึงพระราชทานวัวแดงพันตัว พร้อมทั้งวัวจ่าฝูง แต่ฤาษีปฏิเสธการให้ของพระราชา ขอแค่รองเท้ากับร่มเท่านั้น พระราชานำรองเท้าและร่มมาถวาย จึงนิมนต์ให้พระฤาษีอยู่ต่อ แต่พระฤาษีปฏิเสธพระราชา ก่อนที่จะกลับเข้าป่าไป จึงแสดงธรรมแก่พระราชาว่า ขอพระองค์ทรงอย่าประมาทขอจงรักษาศีลบำเพ็ญอุโบสถเถิด พอกล่าวจบก็เดินทางกลับไปยังป่าหิมพานต์ ธรรมนิชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรเอ่ยปากขอ เพราะถ้าขอแล้วไม่ได้ ก็จะเสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่าย ณเวยาจันติ สัพปัญญา ผู้มีปัญญาย่อมไม่ออกปากขอเลย ยี่สิบเจ็ดทับสองหนึ่งสี่